สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในคลิปนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่เจ็ดแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก มวลและน้ำหนักของวัตถุค่ะ ซึ่งจะเป็นการทบทวนความเข้าใจในเรื่องที่เราเรียนมากันนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกมวลและน้ำหนักของวัตถุ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วสามารถทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันกับคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ โจทย์บอกว่าสังเกตภาพและตอบคำถามนะคะ ซึ่งจะให้รูปภาพมาหนึ่งรูปภาพ นักเรียนเห็นไหมคะในรูปภาพคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ในรูปภาพก็คือรูปของนักโดดร่มนั่นเองนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการโดดร่มคืออะไร การโดดร่มนะคะคือการที่มนุษย์นะคะ หรือว่าการปล่อยสิ่งของค่ะลงมาจากที่สูงโดยมีร่มชูชีพคอยพยุงตัวมนุษย์นะคะ ให้ค่อยๆลอยลงสู่พื้นดินนั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดคนกระโดดลงมาเลยแบบไม่มีร่มชูชีพ ก็จะทำให้คนตกลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ จนเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ ดังนั้นค่ะ จึงต้องมีร่มชูชีพนะคะ ที่กางออกค่ะในอากาศเพื่อต้านกับแรงของอากาศนะคะทำให้คนค่อยๆลอยลงมาอย่างช้าๆ แล้วก็ลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ ก็จะสังเกตได้จากเกมที่เราเล่นกันนะคะ ว่าการกระโดดลงจากเครื่องบินเนาะต้องมีร่มชูชีพนะคะ คอยพยุงตัวคนลงมานะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ โจทย์ถามว่าจงอธิบายผลของแรงโน้มถ่วงของโลกที่มีผลต่อกิจกรรมในภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าในภาพก็คือกิจกรรมการกระโดดร่มใช่ไหมคะ แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกมีผลอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เนื่องจากว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะมีทิศทางดึงดูดเข้าสู่พื้นผิวโลกใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อมีคนกระโดดร่มลงมาใช่ไหมคะ แรงโน้มถ่วงโลกตัวนี้เองค่ะ ก็จะดึงดูดวัตถุที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ ให้ตกลงสู่พื้นโลกนั่นเองค่ะ อย่างเช่นลูกศรที่คุณครูทำให้ดูนะคะ ในรูปภาพนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นทิศทางของแรงโน้มถ่วงนะคะ ที่กดให้วัตถุแล้วก็ตัวของนักโดดร่มนะคะ ลอยลงสู่พื้นโลกได้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อกิจกรรมในภาพนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ โจทย์ถามว่านักโดดร่มจะลอยสูงขึ้นจากพื้นดินได้หรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนคิดว่าการที่นักกระโดดร่มกระโดดออกมาแล้วนะคะ จะสามารถลอยขึ้นไปอีกได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า แรงดึงดูดของโลกนะคะ จะดึงดูดนักโดดร่มค่ะ ให้ลอยลงสู่พื้นดินนั่นเองค่ะ จึงไม่สามารถลอยสูงขึ้นไปอีกได้นะคะ แต่ถ้าต้องการให้นักโดดร่มลอยสูงขึ้นนะคะ จะต้องมีแรงมากระทำในทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ นั่นก็คือแรงดึงขึ้นไปหรือว่าแรงผลักขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าหากนักโดดร่มตกลงมาอย่างอิสระเป็นยังไงคะ ก็จะถูกแรงดึงดูดของโลกทำให้ลอยต่ำลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าสังเกตภาพอ่านข้อความและตอบคำถามค่ะ ซึ่งในรูปภาพนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นการรดน้ำต้นไม้นะคะ โดยใช้ขวดน้ำที่มีน้ำบรรจุอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งข้อความกล่าวไว้ว่า ระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติก เป็นการประยุกต์ใช้วัสดุใกล้ตัวมาทำให้เกิดประโยชน์เนื่องจากในบางครั้งผู้ปลูกพืชอาจไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้ในทุกวัน โดยน้ำในขวดจะค่อยๆหยดลงสู่ต้นพืชตามความเร็วที่กำหนด ซึ่งผู้ประดิษฐ์สามารถกำหนดความเร็วของหยดน้ำจากการปรับสายน้ำเกลือที่เชื่อมกับฝาขวด หรือปรับขนาดรูที่เจาะบนฝาขวดได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อความที่กล่าวไว้เกี่ยวกับการทำงานของการรดน้ำต้นไม้จากขวดน้ำพลาสติกนะคะ ทีนี้โจทย์ถามว่านักเรียนคิดว่าการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงของโลกหรือไม่ นักเรียนคิดว่าแรงโน้มถ่วงมีผลต่อสิ่งประดิษฐ์นี้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แรงโน้มถ่วงนะคะจะมีผลต่อสิ่งประดิษฐ์นี้ค่ะ เนื่องจากว่ามวลของน้ำในขวดนะคะ จะถูกแรงดึงดูดของโลก ดึงดูดให้ตกลงสู่พื้นโลกอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อการที่เรานำขวดน้ำที่มีน้ำบรรจุอยู่ข้างในมาเจาะที่ฝาขวดไว้ ก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในขวดค่ะ ไหลออกมานะคะ แล้วก็ตกลงสู่พื้นดินนั่นเองค่ะ เมื่อมีการนำขวดนี้ไปแขวนไว้อยู่เหนือต้นไม้ที่เราต้องการรดน้ำนะคะ แรงดึงดูดของโลกค่ะ ก็จะดึงดูดน้ำในขวดนะคะ ให้หยดลงมาใส่ต้นไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งการทำงานของสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบคำถามหรือว่าบรรยายได้ตามที่คุณครูขึ้นไว้ให้ดูได้เลยนะคะ ทีนี้ข้อที่สามค่ะ โจทย์บอกว่าสังเกตภาพและตอบคำถามว่ากระดาษทั้งสองแผ่นจะตกลงสู่พื้นหรือไม่อย่างไรนะคะ คุณครูเคยพาเด็กๆนะคะ ดูการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะ ที่มีการปล่อยกระดาษสองแผ่นนะคะ ให้ตกลงสู่พื้นค่ะ โดยกระดาษแผ่นแรกนะคะ คุณครูจะปล่อยให้เป็นแผ่นธรรมดานะคะ แต่ว่ากระดาษอันที่สองนะคะ ที่เป็นแผ่นคุณครูจะนำมาขยำเป็นก้อนถูกไหมคะ แล้วทำการปล่อยวัตถุทั้งสองอันนะคะ ให้ลอยลงสู่พื้นโลกนะคะ ผลที่เราได้จากการทดลองเป็นยังไงคะ นั่นก็คือกระดาษทั้งสองแผ่นนะคะ จะตกลงสู่พื้นโลกค่ะ ซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดวัตถุให้ตกลงสู่พื้นดินนั่นเองนะคะ แต่ว่านักเรียนจะสังเกตเห็นได้เลยใช่ไหมคะว่าตอนที่คุณครูปล่อยกระดาษทั้งสองลงไป แผ่นหนึ่งจะลอยลงมาอย่างช้า อีกอันนึงจะลอยลงมาเร็วใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ากระดาษ เอ สี่ นะคะ ที่คุณครูไม่ได้ขยำนะคะ จะมีแรงต้านของอากาศค่ะที่ต้านกระดาษไว้นะคะทำให้กระดาษลอยลงมาช้าๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณครูขยำเป็นก้อนแล้วนะคะ แรงต้านของอากาศก็จะทำต่อกระดาษได้น้อยค่ะ เพราะว่ามีลักษณะเป็นก้อนกลมๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ กระดาษที่เป็นก้อนกลมนะคะ จะตกลงสู่พื้นโลกเร็วกว่ากระดาษที่เป็นแผ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองก็จะตกลงสู่พื้นโลกเหมือนกันนะคะ แต่จะตกในระยะเวลาที่ต่างกันค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่าบันไดเลื่อนเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างไร อย่างที่เราทราบกันนะคะว่า ปกติเวลาที่เราเดินขึ้นบันไดใช่ไหมคะ แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ จะดึงดูดวัตถุนะคะให้ลงสู่พื้นโลกถูกไหมคะ แต่การที่เราเดินขึ้นบันไดนั้นนะคะ จะเป็นการเดินสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ซึ่งเป็นทิศทางในการขึ้นใช่ไหมคะ แต่แรงโน้มถ่วงโลกจะกดเราลงทำให้เราเดินขึ้นบันไดจะเหนื่อยกว่าการเดินบนพื้นปกตินั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงได้มีการประดิษฐ์บันไดเลื่อนขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์ใช้ประโยชน์ในการผ่อนแรงในการเดินขึ้นที่สูงนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะต้องออกแรงในการเดินขึ้นไปใช่ไหมคะ ยิ่งมีแรงโน้มถ่วงกดลงมามากเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้สึกเหนื่อยมากเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากมีบันไดเลื่อนนะคะ เราก็เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆบนบันไดเลื่อนถูกไหมคะ ซึ่งตัวบันไดเลื่อนก็จะทำหน้าที่ออกแรงแทนเราค่ะ ในการนำเราขึ้นไปสู่ที่สูงนะคะ โดยการต้านแรงโน้มถ่วงโลกค่ะ พอเรายืนอยู่เฉยๆเราก็จะไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยเหมือนการเดินขึ้นบันไดเองนั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อที่ห้าค่ะ โจทย์ถามว่าในการเดินทางไกลเพื่อเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือควรเลือกสิ่งใด ใส่กระเป๋าสะพายในการเดินทางไกล เป็นเพราะเหตุใดนะคะ ซึ่งโจทย์ก็จะกำหนดวัตถุสิ่งของมาให้นะคะ รวมถึงบอกน้ำหนักของวัตถุนั้นๆด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำดื่มนะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าวัตถุยิ่งมีมวลมากนะคะ แรงโน้มถ่วงโลกมากระทำต่อวัตถุก็ทำให้มีน้ำหนักมากเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ค่ะให้นักเรียนนะคะ เลือกวัตถุค่ะที่เราจะนำใส่กระเป๋าสะพายในการเดินทางไกลดูค่ะ ให้นักเรียนบอกด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใดจึงเลือกวัตถุนี้ค่ะ อย่างเช่นคุณครูนะคะ ถ้าเกิดคุณครูเดินทางไกลเพื่อเข้าค่ายพักแรม คุณครูจะเลือกแผนที่นะคะ เพราะว่าแผนที่ค่ะมีน้ำหนักที่เบาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะคะ คุณครูก็จะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าคุณครูถือของที่มีน้ำหนักน้อยนั่นเองค่ะ แต่ว่านักเรียนจะเลือกตัวไหนในการตอบคำถามก็ได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับคำตอบของนักเรียนเลยค่ะ พร้อมทั้งบอกเหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใดจึงเลือกวัตถุนี้นะคะในการเดินทางไกลค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อเท่านั้นเองนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ